GT125 นะครับผมวันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 30 วัตต์นะครับขาวต่ำเหลืองสูงนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนไฟ ตัวหรี่เป็นสีขาวด้วยนะครับผมนะ มาดูแสงนะครับ นี่แสงไฟต่ำนะครับผม แสงไฟหน้าเดิมนะครับ คือขีดเล็กๆนะครับนี่คือแสงไฟหน้าเดิมนะครับ ต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ สูงอย่างเดียวนะครับ ก็คือใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ เปิดต่ำวิ่งได้ตลอดการเดินทางนะครับ จะพาสูงใช้แทนแตรได้เลยนะครับผม เรามีสวิตช์แยกให้หมดนะครับ เปิดสูงต่ำนะครับ ก็ต้องไม่มีรถสวนนะครับ เพราะมันจะแยงตานะครับผม ให้ดูว่ามันแยงยังไงนะครับ เนี่ยครับ ระดับมันจะแยงตาแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดเป็นไฟต่ำวิ่ง นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ วิ่งได้ตลอดการเดินทางครับ